เรือนไมล์โตโยต้า Vigo ของคุณพี่ชยุทธด้วยอาการเข็มน้ำมันไม่ขึ้นนะอ่ะเห็นไหมครับเข็มน้ำมันนี่อยู่สุดตำแหน่งตรงนี้เลย อ่ะนี่ครับเข็มกลับปกตินะครับดูเหมือนกับว่าก็ปกติดีนะครับแต่ว่าเข็มไม่ขึ้นคุณพี่แจ้งมาอย่างนี้เข็มน้ำมันอย่างเดียวจะขึ้นไม่สุดและลงไม่สุดหรือไม่ขึ้นเลยนะครับบางเรือนจะประมาณนี้เลยอ่านี่ ทำไมห้าโวลต์มาใช้เกจนี้เลยนะครับตอนแรกเป็น สามจุดสาม นะครับนี้ห้าโวลต์แล้วพอต่อลายก็มา ศูนย์จุดสอง ครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์สำหรับคลิปนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์โตโยต้า Vigo ของคุณพี่ชยุทธ คุณพี่ชยุทธส่งมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยอาการเข็มน้ำมันไม่ขึ้นนะครับแต่เข็มอื่นใช้งานได้ปกติโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะครับคุณพี่ชยุทธและท่านผู้ชม อ่ะดูกันนะครับคุณพี่ชยุทธและท่านผู้ชมผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้ากับ supply แล้วนะครับเปิดสวิตช์กันไฟรอนะครับเปิดสวิตช์ไฟ นี่ครับ อ่ะของคุณพี่น่าจะเป็น Toyota Vigo นะครับหรือหรือ Fortuner นะครับหน้าต่างนี้ผมไม่แน่ใจแต่เป็นเกียร์ออโต้แน่นอนมี พี เอ็น อาร์ นะครับ อ่ะเห็นไหมครับเข็มน้ำมันนี่อยู่สุดตำแหน่งตรงนี้เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะแกะแล้วมัน test ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนี่เห็นไหมครับ อ่า สายหลวมนะครับต้องขออภัย อ่านี่ครับ โอ้หลวมจริงๆ ขออภัยนะครับอ่ายกนี้เห็นไหมครับ อ่าเข็มน้ำมันอยู่สุดโอเคเดี๋ยวผมยังไม่แกะวัดเรือนไมล์นะครับผมแกะเปิดฝา body แล้วมา test เข็มกันก่อนนะครับว่าใช้งานได้ไหมไปทำกันครับ ดูกันนะครับคุณพี่ชยุทธอ่าเดี๋ยวเราจะลอง test เข็มกันก่อนผมก่อนที่จะซ่อม เข็มนี่ adjust มาไม่ตรงด้วยนะครับนะครับ ผมไม่เป็นไรครับผมจะหมุนเข็มก่อนปกติเข็มน่าจะกลับนะครับรุ่นประมาณนี้ถึงเข็มใช้งานไม่ได้แต่เมื่อต่อ wiring เข้าครบเนี่ย จะไม่วิ่งนะครับ แต่แล้วเดี๋ยวเราจะวัดไฟกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับเข็มกลับปกตินะครับดูเหมือนกับว่าก็ปกติดีนะครับแต่ว่าเข็มไม่ขึ้นคุณพี่แจ้งมาอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะแกะมาวัดไฟกันดีกว่านะครับในส่วนอื่นๆก็โอเคนะครับทิป A ทิป B ใช้งานได้ครับ เข็มก็ตีกลับนะครับแต่เราต้องดูกันว่า wiring ที่อ่า line layer ที่วิ่งจากขาเนี่ยวิ่งมาหา ตำแหน่งของ wiring ที่จะสั่งเกะเข้ามาให้เพื่อพักเกตเนี่ยนะครับมาหรือไม่มาหรือไงนะครับไปดูกัน อ่าดูกันครับคุณพี่ชยุทธหรือผมยังไม่ต่อ wiring เข้านะครับของคุณพี่ได้ทำการซ่อมมานะครับมีร่องรอยการซ่อมมา ทีนี้ซ่อมมาแล้วเนี่ยอ่า ผมจำได้เลยนะครับรุ่นนี้มันเป็นจุดเสียประจำของของรุ่นนี้เลยนะครับเข็มน้ำมันอย่างเดียวจะขึ้นไม่สุดและลงไม่สุดหรือไม่ขึ้นเลยนะครับบางเรือนจะประมาณนี้เลยอ่าอย่างนี้ปัญหาก็คือ อ่าผมเห็น part board นะครับถึงจะทราบนะครับ part board เจ็ด จี เก้า เอช สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด เอ หก นะครับโอเคเดี๋ยวเราต่อ wiring แล้วมาวัดไฟกันครับไปทำกัน ผมได้ต่อขายจ่ายไฟเข้ากับอ่า supply แล้วครับทีนี้เราจะวัดไฟนะครับ มันมันบางตัวเนี่ยไฟมันวิ่งไม่ถึงจริงๆนะครับผมเคยเจอบ่อยมากแต่มันอาการเสียประจำรุ่นแต่ก็ไม่เสียตรงจุดเดิมทุกครั้งนะครับอ่าเปิดสวิตช์กันแต่ผมจะวัดไฟนะครับ กินกระแสไปสามร้อยกว่ามิลลิแอมป์นะครับ วัดไฟขาเข้านะครับ จะจับก่อน อ่า supply แน่นเปล่า อ่ะ สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง ครับ อ่ะ สิบเอ็ดจุดหกสาม ครับผม รุ่นนี้ปรับแสงอยู่ที่พวงมาลัยนะครับกับ กับอ่าแสงสวิตช์อ่าเป็นลิฟต์สวิตช์น่าจะสวิตช์หน้าหน้าเรือนมาหน้ากระชังนะครับ วัดไฟเกตนี้เลย สามจุดสี่ ครับ ศูนย์จุดสอง ครับ ศูนย์จุดสอง และก็ สามจุดสี่ ครับ ดูนะครับมี สามจุดสี่ นะครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟ นี่ให้ ศูนย์จุดสอง ครับ สามจุดสี่ ครับ ศูนย์จุดสอง ครับ สามจุดสี่ ครับผม อ่าอันนี้ก็ สามจุดสี่ ครับ ศูนย์จุดสอง อ่า สามจุดสี่ ครับ และก็ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ครับ สามจุดสี่ ครับ สามจุดสี่ นะครับ และก็ ศูนย์จุดสอง ไม่ใช่ สามจุดสี่ นะครับจริงๆต้องเป็นไฟห้าโวลต์นะครับแต่ทำไมได้ สามจุดสี่ อ่านี่แหละประเด็นเลย เขาใช้ได้ก็จริงนะครับแต่ สามจุดสี่ เนี่ยจริงๆเกจเนี่ยวิ่งไม่นิ่งแน่นอนนะครับแล้วก็อ่านี่เลยครับตัวนี้ เกจบางตัวเกจเสียก็เจอนะครับบางตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขาดไปก็มีนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะไล่ไฟดูนะครับและจะมาแจ้งข่าวกันว่าอะไรเสียหรือประมาณไหนยังไงผมไล่แล้วจะได้ไฟเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับขออนุญาตไปไล่ไฟกันครับผม ดูกันครับคุณพี่ชยุทธผมได้จัดเรียงระบบไฟให้ใหม่แล้วนะครับ ของคุณพี่มี layer ขาดนะครับไฟเกตนี้เลยนะครับ layer ขาดที่ได้คุณพี่ได้ซ่อมมาก่อนหน้านี้ก็ layer ขาดนะครับผมก็เลย อ่าจับการเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วก็ต่อ layer ให้ใหม่แล้วครับโอเคเปิดสวิตช์กันแล้วเดี๋ยวมาดูกัน <coughs> ผมจะวัดไฟเลยขอโทษนะครับอ่า วัดขาเข้ากันเลยดีกว่านะครับ สิบเอ็ดจุดหกสอง ครับดูเกจนี้นะครับ สามจุดสาม นะครับคงเดิม อ่า ศูนย์จุดสอง นะครับอ่าเกจรุ่นนี้ก็ใช้ สามจุดสาม ปกตินะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง คิดว่า ห้าโวลต์นะครับตอนแรก สามจุดสาม ผมก็คิดว่าใช้ ห้าโวลต์ดูพาร์ทไม่ใช่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง สามจุดสาม ครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง สามจุดสาม ครับอ่ะดูเกจน้ำมันที่หายไปนะครับ ศูนย์จุดสาม ครับ ศูนย์โวลต์นะครับ เห็นนี้ ห้าโวลต์นะครับนี่ ทำไม ห้าโวลต์มาใช้เกจนี้เลยนะครับตอนแรกเป็น สามจุดสาม นะครับนี่ ห้าโวลต์แล้วพอต่อลายก็มา ศูนย์จุดสอง ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ สามจุดสาม และก็ สามจุดสาม ครับอันนี้ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเคนะครับผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าใช้งานได้เพราะว่า อ่า layer ที่วิ่งเข้ามากับหา wiring ขานี้นะครับ เขาจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเข็มน้ำมันขาดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป ประกอบทั้งหมดกันนะครับแล้วมาดูกันว่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติทุกอย่างไหมนะครับผมไปทำกัน ดูกันนะครับของคุณพี่ชยุทธ ผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้าแล้วนะครับเปิดสวิตช์เลย นี่ครับสังเกตครับกระแสเปลี่ยนไปด้วยนะครับเห็นไหมสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยมิลลิแอมนะครับสี่ร้อยแปดมิลลิแอมนะครับดูครับทริป A ได้นะครับทริป B ได้ครับ ส่วนปรับแสงนี่อยู่ที่พวงมาลัยนะครับกับกับการรับแสงรูรับแสงของหน้ากระจกรถนะครับที่อยู่กระชังด้านล่างเห็นไหมครับ ผม adjust ให้ตรงนะครับ เลขสะสมกิโลเมตรก็อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ห้าสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ โอเคนะครับคุณพี่ชยุทธใช้งานได้นะครับผมมีประกันหลังการซ่อมให้ด้วยครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ชยุทธนะครับที่ไว้วางใจ ส่งเรือนไมล์ไม้เราดูแลกันคุณพี่ส่งมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับขอบคุณมากๆครับและเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นมีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ผมวิ่งอยู่ในคลิปเลยนะครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับยินดียินดีให้คำปรึกษาครับ และคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ